โอเคโอเคลูก หนูจะเสียใจ โตขึ้นหนูจะเสียใจโตขึ้นหนูจะเสียใจ โอเคโอเคลูก หนูจะเสียใจ โตขึ้นหนูจะเสียใจโตขึ้นหนูจะเสียใจ
ไอ้พี่มาดำเนาะ
ได้
มันน่ารักอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
เอายิ้มแล้วยิ้ม
ไหมเห็น
ไม่เป็นอันสัมภาษณ์แล้วล่ะ
ใช่
โอ้
น่ารักมากอ่ะ
ไม่หรอก
แบบเอามาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนเขาตามเราอยู่เขาก็บอกเขาอยากจะซื้อแล้วก็แบบอ้าวอยากจะซื้อยังไงดีล่ะ ไม่รู้
น้องลูกน้องแฟนแล้ว
ใช่
ดุย นะคะเดี๋ยวไปเอาชื่อให้นะ เราไปที่วันนึงนะ เราไปชื่อให้น้องพี่ก่อน
น้ำร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวไปเอาชื่อของน้องพี่ของพี่นะ
นี่ไอแห้งแต่คือเขาเขาไม่ได้มีไข้อะไร
ทำไมไม่ ทำไมไม่หาสักที
หืม
ทำไมไม่หาสักที
แล้วหนูเพิ่งกินยาไปเองอ่ะ
หายยัง
ฮะ
หายยัง
ยังหนูต้องพักผ่อนก่อน
หายแล้วมั้ง
ยังไม่หายมั้ง หืม
อุ้ยแล้วหนูเอาอะไรเข้าปาก
ขนม
เอาไม่ได้
<laughs> ขนมวงทืนกินไม่ได้สิลูกหืมคุณหมอ กินได้เหรอคุณหมอ
ขนม อยู่ในท้องพี่เพีย
อยู่ในท้องพี่พีแล้วเหรอ
อยู่ในท้องพี่ขโมยอะ
อุ้ยได้เหรอ
ได้ไปเลย ทุบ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 